We're too late. Havoc is already transporting the stolen artifacts. Attack at full strength. Stop these grave robbers at all costs.
ของพวกมันยังโหลดไม่เสร็จหรอ ยิงไม่โดนเลย ดีดมากครับ
Smoke barrage ready.
โอ้โหลงมาปุ๊บตาย แม่งรอดักอยู่แล้ว โอ้โหดีดมาก โอ้จะยิงใครตายครับเนี่ย
Can you move?
โอ้โหไม่ตาย ดีจังวะ นี่ไงได้ล้างแค้น เอ้าทำไมไม่ยิงให้ตายวะเมื่อกี้ เออเออ อย่าตายนะครับอย่าตายนะครับ อย่าตายครับ นี่ก่อน อ่าหวานกรุบ
Enemy objective marked.
เฮ้ยมองเห็นได้ไงอะเฮ้ยเฮ้ย อู้หูสวย อู้โดนใครยิง เอาไว้ไงฮะพี่ เอ้าโดนใครยิงเอ้า อู้
We've taken a critical objective from the enemy. Nice work. Recon by fire has confirmed Havoc's defenses are as doomed to fail. Launch a full assault. Wipe them out in the sandstorm. Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
แน่โดนแพ้ ใช่ไหมครับ เออนอนอย่างนี้ก็ตายไปครับโอ้มองอยู่ขนาดนี้ เฮ้ยกดผิดเออ สวย
Allied troops neutralizing objective Bravo.
เอ้า โหมาเกิด อะไรนี่ เรียบร้อย สวยแล้ว นี่ครับลงไปก่อน ลงไปก่อนครับ โอ้ไปถึงมาตอนนี้ครับ
Eighty percent of our troops remain. Continue to push.
เอ้ามันไม่วับแล้ว โอ้ มันเข้าแล้ว พลาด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 ตายตาย ยึดแล้วนะบียึดแล้วนะไม่เข้าจริงเหรอ
Another sector liberated.
โอ้ต้องกันนะถึงที่สุด
But the fiercest battle awaits. Use the shafts and tunnels to ambush them and drive them back.
โอ้ยแม่งเลย เฮ้ยมันไปทำอะไรกับรถอ่ะ <laughs> สู้กับรถอ่ะ วิธีการเล่นให้ได้ที่หนึ่งนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็แค่หา position ในการยืนดีๆฮะ อย่างนี้ฮะ เดินดีๆฮะ มันจะมีความประมาทอยู่เสมอ รวมถึงเราด้วย แต่ว่าเขาอาจจะประมาทกว่า <laughs> อุ้ย อยู่ไหน อุ้ย อุ้ย มันก็ตกใจเลย โอ้ มันอยู่นี่ มองไม่เห็น โอ้ เมื่อกี้ถ้าเขาไม่ยิงให้นี่ผมพลาดแล้วนะ อย่างนี้ฮะ อู้ อู้ นี่ครับ ศัตรูพลาด เอ่อ ถ้าศัตรูพลาดเราก็ต้องเก็บฮะ เก็บงาน อู้ แต่เราพลาดแล้วครับตอนนี้ เข้าไปดุ่มๆฮะ อ๋อ ไอ้งานเข้า เราไปขวางเกิดตรงนี้อย่างเดียวเลยเหรอ ดูไป แล้วก็ค่อยๆหลอยฮะ เราจะเน้นคิวเป็นหลัก โอ้โห เราไม่ได้เน้นคิวนะ เขาเน้นคิวเรา ไปอย่างเดียว ร่วง เพื่อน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  จะตายนะเพื่อน ช่วยผมหน่อย ผมครับ อู้ อ้าว อันนี้มายืนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เขาไม่เห็นเรา จงไม่เห็นเรา เรียบร้อยฮะ มาล้อมไป อู้ มองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็นฮะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไอ้นี่ทำอะไร ตายอย่างนี้ตาย เอ้ย
Our forces are well prepared.
อู้ดีมากดี มาก
Push forward.
แต่ปืนไม่ดีเลยฮะตอนนี้ปืนไม่ดีแล้ว
Copy. Vehicle drop to designated location.
ปืนดีๆฮะ เราไปแต่งจะเอาเป็นอันไอ้นี่ฮะ แต่มันยกไวไง มันโคตรไม่เหมาะเลย
The enemy has taken over objective Charlie two.
โอ้ โหมาเกิดพอดีพลาดแล้วผมครับเพื่อน ลอยหลังมันเลยอย่างเงี้ย ตายแล้ววะ อืมถือระเบิดพอดีไงเมื่อกี้ปาไปเลยลั่น โอ้ ยิงไม่ค่อยจะโดน นี่เสียงเท้า อ๋อหรือว่าเสียงเราเอง เออจริงๆด้วยยกไวขึ้นนะแต่มันก็กลายเป็นว่ามันแย่ลงนะของเรา
Objective Charlie two is ours.
อืม นี่แน่ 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 นี่แน่อ๋อหลังแตก เฮ้ยกด ผิดโอ้โหไม่ได้
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
ดูก่อน ไปแดก เราต้องหาทางลงข้างล่าง นี่ลงได้เปล่า แบบใหม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยมาอยู่เลยตรงนี้กูอยู่ตรงนี้กูกูโอ้ ไปด้วยครับ
Capture this sector. Don't give them any ground.
โอ้อดคิวเลยครับ เราต้องการสกอร์เราหิวสกอร์
They've nowhere else to run. Final push.
มองเราไม่เห็นเลย หรือว่าเขาเคลียร์ไปหมดแล้ว อู้ อู้ได้ด้วย ไป นี้มันพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะ ลองไปดูก่อนผมคิดว่าไปข้างบนน่าจะตายไปนี้ดีกว่าอาจจะได้ ได้ตายเหมือนกัน <laughs> แม่งเอ้ยกดแต่ง้างออกมา คือเขาง้างออกมาแล้วอ่ะเออยิงไป
Allied troops launching an assault on objective Delta one.
เกือบหมดหลอดแล้วเออผมว่าไปข้างบนดีกว่า
This is their last stand. Take the sector. We have enough forces left.
ผมไม่ได้ ยิงด้วย
Keep pushing and breaking through the enemy defense.
พลาดได้บอล โอ้โหยิงไม่ได้ด้วย เอ้ากำลังมาเลย นี่แน่ อุ้ยไปไหนแล้ว แต่ก็ใส่กระสุนเยอะๆกว่านี้ป่ะเนี่ย ถ้ายิ่งใส่กระสุนเยอะผมกลัวว่ามันจะง้างช้ากว่านี้เลย น่าจะลด handling ลง โอ้โหเข้าไปขนาดนั้นไม่ตาย แต่ค่าเราโถมมาเยอะอยู่นะ น่าจะไหวอยู่ ปาเช็คดูมา เออตาย
One objective left. You're almost there.
เออ เมันล้มตรงมึงอะเพื่อนหมอ หมอ ขอบคุณครับ มาทำอะไรเนี่ยเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรงรถต่อครับ โดนอีกแล้ว ครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมบุกตรงนี้เลย ร้อยครับ
Allied troops engaging at Objective Delta one.
โอ้โหเข้ามาโดนง้าง โอ้เขาดักรอไว้แล้ว ดี ทู หรือ ดีวันเอออะไรวะ
Capture the last sector. We're going to win this.
แหม อือหือไม่ได้อะไรเลยเราตัวหนึ่งเว้ย ป้าป้า
Our strength is high.
เอ้ยสวยก็ปูสโมกเข้าผมว่ามันน่าจะพอไหวอยู่นะ
Mines with full force.
อย่างนี้น่าจะยาก เฮ้ย โอ้ นิวเคลียร์ไม่รู้ว่ามันจะยิงมาถึงหรือเปล่านะ อ้าวมีที่เกิดแล้วติดซวยแล้วทีนี้นิวเคลียร์ก็ยิงไม่ได้มันเป็นพีระมิดอ่ะไม่รู้จะยิงไงอ่ะ พลาดนะครับ เล่นยากมากเลยอาจจะต้องซื้อรถมาแทนนะผมคิดว่ารถน่าจะเป็นตัวดีรถน่าจะดีกว่า
This is their last line of defense.
โอ้มาเต็ม ยิงใครก่อนดีครับเนี่ย ไปก่อน กัน
Objective Delta one is ours. Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โหกระสุนหมดตอนนี้ โอ้โหยิงยังไม่โดนเลยครับผมอะไม่ใช่มันนะ
Guided missiles launched.
Strategic beacon ready to deploy.
Strategic beacon deployed.
โอ้ ยิงนิวเคลียร์ได้ด้วยเหรอ
Troop force at twenty-five percent. Stay sharp.
ผมนึกว่ามันยิงไม่ได้นะยิงไปแบบมันก็ติดอะไรเงี้ย
Missile ready.
เดี๋ยวลองเข้าอย่างนี้ดูดิ ผมว่าผมไปวาง จุดเกิดดีกว่า
Artillery barrage ready.
อ๋อจุดเกิดไม่ต้องวางแล้วครับ
We have marked a high-value objective.
แตกครับ
Take fifteen percent troop force.
นี่ ไงเอา
Time to make our final stand.
คืน
Guided missiles launched. Allied troops launching an assault on objective Delta one. Come to support.
โอ้มาตื่นมาเอาคืนแล้ว เออพลาด
Guided missile ready.
นิวเคลียร์รัวๆ เฮ้ย โหระเบิดลั่น พลาดจัง
Guided missiles launched.
โอ้โห
Capture the last sector. We're going to win this.
Guided missile ready.
อ๋อ
Victory in sight. They can't hold much longer.
ที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
We have taken objective Delta one.
ผมลงตี หนึ่งครับ
The enemy has taken over objective Delta one. Guided missiles launched. This is their last line of defense. Failed to break through enemy defense.
อ่า
Fall back. Operation failed.
เออ
Move out, operator.
ดูนะว่าเราได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะ ถ้าเราได้ที่หนึ่งก็แจ่มเลยครับ ยังไงก็อันนี้มันเล่นกันหลายคนครับ เราจะชนะคนเดียวมันก็ยากครับ แต่เราโดนยิงเยอะอยู่นะ ผมอะ <laughs> ไปแจกเยอะอยู่นะ <laughs> ไปแจกเยอะมาก โอเค โอ้ย ยิงไปครับ เอ้า สรุปเมื่อกี้ผมได้อันนี้บอกผมไม่กดดูเลยนะ โอเค ยิงไปร้อยตัวอยู่นะครับ แล้วก็ขอดูสกอร์หน่อยครับ อ่า ที่ที่หนึ่งนะครับผม เอ็ม สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อน วิธีการเล่นแบบมึนๆเลย แต่ได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงได้ร้อยคิวด้วย <laughs> ด้วย เอ็ม สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วแม่งก็ช้าครับ ผมแนะนำให้เอาไปบิวใหม่ดีกว่าครับ ผมว่าบิวผมแบบไม่ค่อยโอเคนะ แต่เผื่อใครอยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง loadout ของ เอ็ม สองห้าศูนย์ ไว้ให้เผื่อเพื่อนๆอยากไปลองเล่นกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย